ผมแนะนำว่าวันอาทิตย์ให้เล่นให้ได้มากที่สุดสำหรับด่านของหอสมุดลึกลับ เพราะว่าด่านตรงนั้นได้ อี เอ็กซ์ พี มากที่สุด เยอะกว่าที่เราเล่นแบบทุกโหมดเอามารวมกันนะผมอ่ะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers นะผมอ่ะก็วันนี้มาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี หลักนะผมเพราะว่า มีหลายคนคอมเมนต์มาว่าทำไมพี่ถึงอัพเลเวลเร็วจังทำไมพี่ใช้เวลาเล่นไม่อ่าเล่นนานไหมที่ขึ้นแบบเลเวลตำนานมีหลายคอมเมนต์ถามมาว่าทำไมผมอัพเลเวลเร็วจังนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปสอนวิธีการอัพเลเวลแล้วก็การหาลูกแก้วศักลูกแก้วศักยภาพสำหรับมือใหม่ แล้วก็คนที่เล่นมานานด้วยนะผมอ่ะก็จะมาบอกแนวทางการอัพเลเวลด้วยว่าเล่นยังไงให้เลเวลขึ้นเร็ว เล่นประมาณไหนเล่นวันละกี่ชั่วโมงนะผมอ่ะส่วนตัวผมเล่นวันละแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะผมอ่ะชั่วโมงถึงครึ่งชั่วโมงผมขึ้นเลเวลได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะผมอ่ะตอนเข้าเกมมาอ่ะก็ ประกาศก็แจ้งเตือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาตามค่าตามที่ผมได้คาดเดาไว้เป๊ะเลยนะผมอ่ะก็เป็นทางด้านคู่ของแอมิเลียกับเลม เดี๋ยวผมจะมาสอนอ่าวิธีการแบบอันนี้นะผมอ่ะขึ้นเลเวลแบบเร็วๆนะผมอ่ะก่อนที่จะไปรับชมนะผมผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมอ่ะก็คู่เทพก็มาเป็น อ่ะไม่ใช่คู่เทพนะผมอ่ะคู่เทพก็มาเป็นเอมิเลียกับ อ่าตัวของแรมก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะผมอ่ะสำหรับอ่าตู้เพิ่มโอกาสเดี๋ยวผมน่าจะลงคลิปสุ่มกาชานะผมอ่ะต่อจากนี้อ่ะก็ตามนั้นเลยนะผมอ่ะก็เป็นทางด้านของแอมิเลียกับตัวของแรมนะผมอ่ะ ก็สำหรับตัวสองตัวนี้ผมแนะนำว่าเปิดหาก็ได้ไม่เปิดหาก็ได้สำหรับทางด้านของแรมแต่ถ้าได้ก็จะดีมากๆผมเน้นไปที่ตัวของแอมิเลียกับตัวของเลมมากกว่านะผมสำหรับเดือนนี้ใครที่อยากเปิดก็ไปเปิดกันได้นะผมอ่ะก็หลังจากคลิปนี้ปล่อยไปก็น่าจะต่อด้วยคลิปสุ่มกาชานะผมไม่รู้ว่าจะลงวันไหนนะผมอ่ะคลิปสุ่มกาชาก็ เดี๋ยวก็จะมาถล่มเปิดทางด้านของสองตู้นี้เหมือนกันสำหรับ ไอ ดี ที่ยังไม่ได้นะผมอ่ะก็เดี๋ยวก็ค่อยมาเปิดแล้วก็เพิ่มโอกาสเกียร์เจ็ดดาวนะผมเป็นทางด้านของชุดเมดสำหรับเกียร์ชิ้นนี้น่าจะดีที่สุดในรอบนี้แล้วนะผมใครที่อยากได้ก็ไปเปิดหากันได้นะผมสำหรับเกียร์รอบนี้อ่ะส่วนตัวผมก็จะอยากเปิดเหมือนกันนะผมอ่ะรูบี้ตอนนี้ก็มีเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวรอปิดลีก พี วี พี อีกวันสองวันเดี๋ยวค่อยมาสุ่มกันนะผมอ่ะสำหรับตู้กาชาตู้นี้นะผมก็เดี๋ยวคร่าวๆผมจะมาสอนวิธีการปั๊มเลเวลให้แบบรัวๆกันเลยนะผมอ่ะอย่างแรกนะผมที่ต้องทำคืออ่ะทุกคนนะผมอ่ะต้องมี คะแนนอ่ามิตรภาพนะผมอ่ะก็ผมแนะนำว่าคะแนนมิตรภาพมีอย่างน้อยห้าร้อยก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมอ่ะก็แค่กดกระป๋องอ่ากดกระป๋องสามชั่วโมงไปนะผมอ่ะเราเล่นไม่ถึงหรอกสามชั่วโมงแล้วด่านที่ผมจะแนะนำให้ฟาร์มนะผมอ่ะก็ จะบอกเป็นทีละ step step ไปสำหรับมือใหม่แล้วก็มือที่เล่นมานานด้วยนะผมอ่ะดาวเคราะห์โคลาโบผมแนะนำว่า ให้เล่นทั้งหมดเลยนะผมอ่ะก็เล่นตั้งแต่ด่านที่หนึ่งถึงด่านที่หกอ่ะแนะนำว่าให้เล่นทุกด่านเลยสำหรับทางน้ำแข็งก็เหมือนกันนะผมอ่ะเล่นให้หมดเลยด่านธาตุแบบนี้แนะนำว่าเล่นให้หมดอ่ะสำหรับเหมืองแร่ลึกลับผมจะเล่นสี่ ห้า หกนะครับผมอ่ะ สี่ ห้า หกแล้วก็ลูกบาศก์เวทมนต์ผมก็จะเล่นหมดเลยอ่าหัวกะโหลกหินอมตะอันนี้ก็เล่นหมดเหมือนกันพอเล่นหมดปุ๊บอ่ะมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดนะผมสำหรับเลเวลของผมนะผมมันจะขึ้นอยู่ประมาณ ยี่สิบอ่ะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันน้อยมากๆนะผมผมก็เลยเลือกที่จะไปฟาร์ม ทางด้านของหินศักยภาพด้วยแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะผมอ่ะก็จะเป็นทางด้านของด่านที่ผมชอบฟาร์มนะผมก็จะมีด่านตรงนี้อ่าตรง ตรงที่ทีม พี ร้อยผมไหวนะผมอ่ะก็จะมีทางด้านของ อ่ะ ตรงนี้นะผมอ่ะก็เลือกตามชอบเลยว่าจะเล่นด่านแคบหรือด่านยาวส่วนตัวของผมจะเล่นด่านที่มีทางด้านของตรงนี้นะผมอ่ะ ก็ถ้าเป็นด่านตรงนี้ผมก็จะเล่นด่านสามร้อยเก้าสิบห้าเพราะว่ามันมีลีโอนาร์ดให้ด้วยอ่าผมจะเล่นที่มันมีกบเขียวหรือว่าลีโอนาร์ดด้วยเพราะว่าเอาเผื่อเอาไว้อัพตัวเก้าดาวนะผมอ่ะก็จะเป็นทางด้านของด่านแถวแถวด่านบอสนะผมก็แนะนำว่าสามด่านที่จะติดกับด่านบอสแนะนำด่านแถวนี้นะผมอ่ะ ก็แนะนำประมาณนี้ละกันสำหรับด่าน stage หลักนะผมอ่ะก็ให้แนะนำให้เล่นตั้งแต่ด่านสามด่านนับจาก ด่านบอสนะผมอ่ะก็ด่านบอสแล้วก็ถัดไปอีกสามด่าน มันจะมีลีโอนาร์ดอัปเกรดนะผมอ่ะด็อกเตอร์ลีโอนาร์ดนั่นเองผมแนะนำว่าสามด่านนี้จะค่อนข้างที่ดีมากๆแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างที่จะสูงนะผมอ่ะ แล้วก็สิ่งที่ได้แถมมาคือหินศักยภาพนะผมอ่ะหินศักยภาพก็แล้วแต่ว่า คนดูหรือว่าท่านผู้ชมจะเอา อ่าหินสายอะไรนะผมอ่ะส่วนตัวผมจะฟาร์มตอนนี้หลักๆผมก็จะฟาร์มด่านที่ประมาณนี้นะผมแล้วก็กดไปเลยนะผมอ่ะก็ขนนกตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ผมก็จะกดเล่นประมาณถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะราวๆหนึ่งร้อยกว่าเกมนะผมอ่ะ ก็ประมาณนี้ผมก็ฟาร์มแบบนี้แล้วก็ปล่อยไว้นะผมอ่ะเดี๋ยวมาเล่น ให้ดูสักหนึ่งตานะผมว่ามัน drop อะไรบ้างแล้วก็อันไหนควรย่อยทิ้งหรือว่าอันไหนจะเอาไปทำอะไรนะผมอ่ะใครที่ อ่ะใครที่อยากฟาร์มเลเวลแล้วก็อยากฟาร์มทีม พี ร้อยไปด้วยผมแนะนำว่าไปฟาร์มด่านที่มีตัว พี ร้อยน่าจะดีที่สุดอ่ะสำหรับด่านนี้ตัวที่เป็นตัว พี ร้อยก็น่าจะเป็นทางด้านของ อ่า น่าจะเป็นทางด้านของโคนี่นะผมอ่ะโคนี่แล้วก็ Red Raptor Sally ถ้าจำไม่ผิดนะผมด่านนี้อ่ะก็นี่ได้ศักยภาพแล้วก็บวกกับทีม พี ร้อยก็จะได้เยอะคูณสองเลยนะผมอ่ะใครที่ยังไม่มีทีม พี ร้อยผมก็แนะนำว่าถ้าจะอยากจะฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ก็ทำไปด้วยน่าจะดีที่สุดนะครับผมอ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็ด่านที่ไม่ควรพลาดเลยสำหรับคนสายที่อยากได้ศักยภาพเยอะๆต่อวันผมแนะนำว่าด่านยากตอบโจทย์มากอ่ะส่วนตัวผมผมจะเล่นด่านที่หนึ่งถึงด่านที่หกโดยใช้ทีม พี ร้อยเล่นอ่ะเดี๋ยวมาเล่นกันให้ดูสักตานะผมว่าทีม พี ร้อยมันสู้ได้ไหมสำหรับทีมผม ส่วนตัวแล้วทีม พี ร้อยของผมมันสู้ได้เพราะว่าเนื่องจากเจสสิก้าของผมเป็นเก้าดาวนะผมแล้วก็เป็นทางด้านของเก้าดาวแม็ก พี ร้อยมันก็เลยผ่านที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะผมอ่ะใครที่ไม่ผ่านแนะนำว่าให้ใช้เพื่อนมาช่วย หนึ่งถึงหก ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วนะผมอ่ะใครที่อยากฟาร์มจริงๆนะผมผมแนะนำว่าฟาร์มตรงนี้ได้เลยสำหรับหินศักยภาพ อ่ะส่วนตัวผมก็ฟาร์มแบบนี้ทุกวันนะผมอ่ะเน้นว่าทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงอ่ะวันไหนที่ว่างอย่างเช่นวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ไม่มีอะไรทำผมก็จะฟาร์ม สองถึงสาม ชั่วโมงก็ส่วนตัวนะผมอ่ะ ตาราง ตารางรายเดือนเดือนนี้ถ้าจำไม่ผิดอ่ะปกตินะผมก็ใครที่อยากฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ให้ขึ้นเร็วแบบคูณสี่ผมแนะนำว่าคูณสี่คือ อี เอ็กซ์ พี จะล้นเหลือมากใครที่อยู่แถวแถวป้าย U นะผมอ่ะ U สามสิบ ถึง U ห้าสิบ ผมว่าใช้ระยะเวลาในการปั้นเลเวลประมาณคร่าวๆผมกะไว้ว่าหนึ่งเดือนนะผมอ่ะถึงแน่นอนถึงแน่นอนแบบอย่างช้าสุดนะผมหนึ่งเดือนอ่ะอ่ะตอนนี้ก็เห็นไหมครับผมอ่ะก็จะได้หินศักยภาพมาค่อนข้างที่จะเยอะใครที่อยากฟาร์มจริงๆวันอังคาร ฟาร์มได้แต่ไม่แนะนำว่า ให้แบบ กดขนาดนั้นนะครับผมอ่ะก็เผื่อๆขนนกไว้เล่นด่านอื่นบ้างนะผมไม่ใช่ว่าเอาไปกดยับเลยนะผมอ่ะก็เผื่อๆไปเล่นบ้างนะผมอ่ะ ก็สำหรับขนนกวิธีการแบ่งของผมคือผมจะฟาร์มวันละ สองถึงสามพัน ขนนกเองนะผมอ่ะก็จะใช้ฟาร์มไปด้วยเล่นไปด้วยแล้วก็ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ซะส่วนใหญ่นะผมอ่ะก็ ประมาณนี้ละกันสำหรับวันอังคารวันเสาร์กับวันอาทิตย์วันเสาร์ก็เหมือนกับวันอังคารเลยนะผมแบ่งฟาร์มแต่วันอาทิตย์ผมแนะนำว่ามีเท่าไหร่ใส่ให้สุดนะผมเพราะว่ามันมีด่านทางด้านของหอสมุดลึกลับด่านนั้นผมแนะนำว่าทีม พี ร้อยก็คลิปที่แล้วผมก็ได้สอนติดเกียร์ไปแล้วนะผมว่าทีม พี ร้อยคนติดเกียร์แบบไหนนะผมอ่ะ ก็สามารถย้อนไปดูกันได้ตรงมุมขวาตัว ไอ เลยผมแนะนำว่าวันอาทิตย์ให้เล่นให้ได้มากที่สุดสำหรับด่านของหอสมุดลึกลับเพราะว่าด่านตรงนั้นได้ อี เอ็กซ์ พี มากที่สุดเยอะกว่าที่เราเล่นแบบทุกโหมดเอามารวมกันนะผมอ่ะตรงนั้นถ้าเป็นไปได้จริงๆนะผมอ่ะถ้าเป็นคนที่มีงบพอประมาณรีด่านเล่นเลยผมว่าได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากอ่ะส่วนตัวผมก็รีเป็นบางครั้งบางคราก็ไม่ได้รีอะไรเยอะขนาดนั้นนะผมอ่ะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ก็ ใครที่มีปัญหาอะไรสอบถามมาได้ผมด้านล่างคอมเมนต์นี้เลยสำหรับช่วงนี้นะผมอะสาเหตุที่ผมพูดน้อยหรือว่าพูดไม่ค่อยเยอะนะผมเพราะว่ามันอยู่ในช่วงแห่งการสอบของมหาลัยนะผมอะผมเรียนมหาลัยอยู่ตอนนี้แล้วก็ มันติดปัญหาตรงที่สอบผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีแบบเวลามาอัดคลิปแบบเต็มที่นะผมอะถ้าสอบเสร็จก็น่าจะเห็นแบบคลิปที่มีคุณภาพมากกว่านี้นะผมตอนนี้ผมค่อนข้างที่แบบเครียดเรื่องเกรดนะผมอะก็ กับคะแนนสอบด้วยก็ค่อนข้างที่แบบเฟลนะผมอ่ะก็ประมาณนั้นละกันสำหรับคลิปนี้ก็มาสอนฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ประมาณนี้สำหรับตู้เพิ่มโอกาสใครที่อยากเปิดก็ไปเปิดกันได้ผมไม่ว่ากันเพราะว่ามันเพิ่มทางด้านของคู่เทพ ทางด้านของเอมิเลียอ่ะตัวของแรมก็ถือว่าใช้งานได้หลายๆคนก็คงจะรีวิวแล้วส่วนตัวผมก็น่าจะตามล่าเปิดยาวๆพอสมควรเลยสำหรับทางด้านเกียร์เดี๋ยว ไอ ดี ลองๆของผมที่อยากได้เกียร์เดี๋ยวจะมาเปิดนะผมอ่ะก็น่า จะรอดูนะผมว่าผมจะเปิดต่อคลิปนี้ไหมหรือว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะผมมารอดูกันอีกทีนะผมอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ